สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเจนที่เต็นท์รถมือสองบอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะ วันนี้นะคะเจนจะพามาดู TOYOTA NEW YARIS หนึ่งจุด สอง อี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็น YARIS สีเขียวมะนาวนะคะ มาดูกันเลยค่ะ TOYOTA YARIS คันนี้นะคะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันเลยนะคะที่ด้านในค่ะ เครื่องเล่นนะคะรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ เป็น Air Auto พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมเครื่องเล่นผ่านพวงมาลัยได้เลย เป็น แอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เข็มไมล์เป็นเข็มไมล์แบบดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ไมล์น้อยมากเลยค่ะ ออกรถกับเรานะคะ เรายังมีบัตรดูแลฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รับประกันเกียร์นะคะ ตัวถังเดิมด้วยค่ะ มาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังสวยมากเลยค่ะ มีสปอยเลอร์นะคะ มีสเกิร์ต ท่อคู่ มาดูด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะ สามารถพับเบาะเก็บสัมภาระได้เยอะเลยค่ะ พับเบาะแบบแบ่งพื้นที่นะคะ แบบ หกสิบสี่สิบ ได้เลยค่ะ ค่ะ มาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ ห้องเครื่องใหม่กริบน็อตไม่มีขยับรอยแต้มสียังมีรอยแต้มสีเดิมจากโรงงานเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่ารถเต็นท์เราไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักเลยนะคะ ใครที่สนใจน้อง TOYOTA YARIS สีเขียวคันนี้นะคะ ที่เต็นท์เรามีให้เลือกอีกหลายสีเลยค่ะ หรือจะติดตามเราทางช่องทาง YouTube นะคะ Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท บอยออโต้กรุ๊ป หรือจะเป็น ไลน์ แอดนะคะ หรืออยากโทรเข้ามาสอบถามก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ค่ะ ร้านของเราอยู่ที่กรุงเทพเขตมีนบุรีนะคะ อยู่ถนนสุวินทวงศ์อยู่สุวินทวงศ์ซอยสี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เจนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ออกรถกันเลย